สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จะมาให้ทุกคนดู แม่จะมา แม่จะมาบอกว่าแม่จะถ่ายพยาธิกันนะคะ วันนี้ วันนี้พ่อไปซื้อยามาให้ อันนี้ของผู้ใหญ่นะทุกคนนะ เนี่ยค่ะ ฆ่าพยาธิเส้นได้ ใบไม้ในตับอะไรเนี่ย กินวันละสองเม็ดนะ ของแม่ ของแม่หนูแกะให้แม่หน่อยเนี่ย แกะออกมาให้หน่อย
ได้
อันนี้ของน้อง ของของน้องนะคะ ก็คืออายุแปดปีนะ ของน้องจะ กินตัวนี้ อ่ะ มีหนึ่งเม็ดนะนี่
หลายเม็ดเหมือนกัน
ซองเนี่ยกล่องหนึ่งมีเม็ดเดียวของเด็กอ่ะ อืม วางไว้ นี่ อันนี้ อันนี้ของผู้ใหญ่ใช่ไหม ของผู้ใหญ่ก็แบ่งกันละคนละสาม ก็วันละสอง เดี๋ยวลูก อันนี้เม็ดหมดแล้วค่ะมันมีเม็ดเดียวค่ะของเด็ก
หมดแล้วเหรอ
เนี่ย
มันไม่กินไม่เจียวเหรอ
อันนี้ของพ่อสาม สามวัน ของแม่ก็ถ่ายสามวันวันละสอง เนี่ยแบ่งกัน อ่ะ ยาเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาแกะยาให้น้อง น้องได้กินถ่ายพยาธิกันวันนี้
ยาเออเซ็งแน่
ใช่ นี่ของหนูเป็นอย่างนี้ มันเป็นรสมะนาวอ่ะทุกคนของน้อง
ไม่ใช่ยาเหมือนยาอม
อ่า ของของของน้องนะ เขาบอกว่าเลมอนนี่ไง เป็นรสมะนาวกลิ่นกลิ่น
อุ้ยหนูชอบหนูชอบ
กลิ่นเลมอนน่ะแหละ
เฮ้ยหนูชอบหนูชอบ
ก็เนี่ย เม็ดนี้นะคะ ให้น้องเคี้ยว หนูเคี้ยวให้ละเอียดแล้วกลืนเลยนะลูกนะ
จ้า
โอเค เขาบอกว่าให้กินตอนเช้าก็ได้ กินตอนเย็นก็ได้ ก็เลยเลือกกินตอนเย็นกัน นี่นะของน้อง อ่ะ เคี้ยวเลยลูก กั้นใจ เคี้ยวเลยอย่าอม เคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียด แล้วก็กินน้ำ
อืม
ไม่หือไม่อือ เอาละเอียดเลย เอาละเอียดแล้วค่อย เอาละเอียด ละเอียดเยอะๆ อ่ะ กินน้ำเลย เยอะๆ น้ำ กลั้วปาก เป็นไงบ้าง
หวาน
อ่ะ รสชาติเป็นไง บอกแม่ดิ บอกแม่
หวานแล้วก็เปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวหน่อยๆใช่ไหม มันก็เป็นเหมือนรสมะนาวอะนะ
ๆมัน
แล้วเมื่อกี้หนูจะอ้วกเหรอ
ไม่ใช่
ตอนเคี้ยวอะ ทำไมถึงทำหน้าอย่างนั้นอะเอาอยู่เฉยๆหน้าถ่ายหน้าหนูอยู่
ไม่ใช่
ทำไมถึงทำหน้าอย่างนั้น มันเป็นรสชาติไง
มันจะโดนเนื้อ
อ๋อโอเค
มันมาคับฟันหนู
สรุปแล้วก็คือว่าเป็นรสมะนาว ออกเปรี้ยวๆ อยู่เฉยๆ แม่ถ่ายหนูอยู่เนี่ย แม่อยากรู้ความรู้สึกไงว่ามันเป็นอะไร อ่ะโอเค ไป ไปได้
บายบาย
เออ นี่ของ นี่ของผู้ใหญ่โคตรแพงเลยทุกคน บอกกงๆเลย ยาถ่ายพยาธิแพงมาก เพราะว่าในรอบกี่ปีแล้วไม่ได้ถ่ายก็จะลองถ่ายกัน ก็จะแบ่งกันคนละสามเนี่ย คนละ คนละหนึ่งแพ็ค ก็คือแพ็คแพ็คมีสองเม็ด ก็เท่ากับว่า พ่อสามแม่สาม สามวัน วันละสองเม็ด ตอนเย็น ไปแล้วจ้ะ ถึงเวลาได้ถ่ายพยาธิกันแล้วครับ ทั้งบ้านครับ ถ่ายไว้ก่อน ไปแล้วจ้า